ได้ออเดอร์มาพี่น้อง เพิ่นสั่งมาทั้งหมด 60 ลิตรค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อเล็กซ์ เจ้ย Swedish-Thai มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตัดขาเห็ดจ้า ทำความสะอาดเห็ดจ้าพี่น้องจ้า มื้อวานนะจ้า แต่ว่าเจ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ คลิปของตัวนี้ มื้อวานเจ้ยไปเก็บเห็ดหลังเลิกงานเนาะจ้า ไปแบบฟ้าวๆ จ้าพี่น้อง ก็เลยทั้งค่ำนำเนาะจ้า ก็เลยซาวเอา ซาวเอา บ่ได้ตัดขาเห็ดมาเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวเจ้ยสิตัดทำความสะอาดเขาเนาะค่ะ เบิดถาดนี่มาทายกันเบิ่งค่ะว่าจะได้จักกิโลจ้ะพี่น้องจ๋า ลงมือกันเลยจ้า ทำความสะอาดกันเลยค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดแห้งค่ะพี่น้อง แถวบ้านเจ้ยบ่ได้ฝนมาสิเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ อันนี้ส่วนเก็บไว้แต่กินเจ้าของเจ้ยก็เก็บไว้หลายๆ แล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เอาก็แบ่งออกขายจ้ะพี่น้อง สร้างรายได้จ้ะ กิโลละ ถ้าขายขึ้นตามห้างก็อยู่ที่ 399 Swedish kronor นะคะ ก็ราวๆ ประมาณ 1,300 1,400 เงินไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ต่อกิโล ขายตามห้าง บวกแวตบวกภาษีเรียบร้อย แต่ว่าอย่างเจ้ยหรือว่าคนไทยพี่น้องที่เพิ่นเก็บขายกะ ราคาก็สิบ่ได้สูงขนาดนั้นเนาะค่ะ เฮาขายมือต่อมือก็สิขาย บางคนขาย 100 โครโนนะคะ ต่อกิโล 150 120 130 แล้วแต่เนาะค่ะ ราคาบ่ได้ตายโต ขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้าสิซื้อราคาใดเนาะจ้ะ มื้อนี้ออเดอร์เห็ดของเจ้ยกะจากลูกค้าที่สั่งมานะคะ เจ้ยก็ต้องเฮ็ดไว้ เฮ็ดเห็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย มื้อนี้ได้ออเดอร์มา 5-6 กิโลค่ะพี่น้อง 5-6 กิโล ตีเป็นเงินไทยก็หลายพันบาทอยู่ค่ะ ก็ดีค่ะพี่น้อง เป็นการสร้างรายได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงเก็บหมากผลไม้นะ ผลไม้ป่านะจ๊ะ หลายๆ พื้นที่ในสวีเดนก็อาจจะเก็บกันแล้วเนาะจ้ะ อย่างทางที่เจ้ยอยู่ก็คือ เพิ่นทันได้สุกเต็มที่นะจ๊ะพี่น้อง เจ้ยก็ทันได้มีเวลาเข้าป่าบลูเบอร์รี่นำจ้ะ คันมีโอกาสได้เข้าป่าบลูเบอร์รี่ เก็บผลไม้บลูเบอร์รี่ป่า ผลไม้ป่า เจ้ยก็สิลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ ตัวเจ้ยนี่ก็เก็บของป่าทุกปีเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ได้มีโอกาสเอามาลงคลิปในยูทูบนะคะ เจ้ยเองเพิ่งมาลงคลิปยูทูบได้ 3-4 เดือนนี่เองจ้ะพี่น้อง แต่หลังกล้องหลังชีวิตยูทูบก็คือ ก่อนหน้านี้เจ้ยก็เข้าป่าตามปกติค่ะพี่น้อง ปีนี้มีโอกาสได้เฮ็ดคลิป ก็เลยเอามาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะว่า คนไทยใกล้บ้าน คนไทยตามประเทศต่างๆ เพิ่นหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้ะ หลังจากเว้นว่างจากการทำงาน วันหยุดวันพักผ่อนของเพิ่นเนาะจ้ะ เจ้ยก็เป็นส่วนหนึ่ง คนไทยตัวเล็กคนหนึ่งอะค่ะ ที่มาอาศัยอยู่ในสวีเดนก็มามีชีวิตครอบครัวนะคะ เว้นว่างจากงานจากอิหยังต่างๆ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง เข้าป่าปลูกผักกินเองในช่วงเวลาที่สามารถปลูกได้นะคะ ซัมเมอร์ของสวีเดนก็มาเร็วไปเร็วค่ะพี่น้อง เฮาต้องแบบมีเวลานิดหน่อยนะคะ ในการปลูกผักกิน มันก็เป็นความสุขเล็กๆ นะคะ ที่เห็นผักได้เจริญเติบโต บางทีก็บ่กล้ากินเพิ่นจ้ะ ปลูกผักไว้จนแบบบางทีแก่ขึ้นดอกก็มีจ้ะพี่น้อง ไปยืนซอมเบิ่ง ไปกินกาแฟยามเช้า ไปรดน้ำเพิ่น บ่กล้าเก็บกินค่ะพี่น้อง มันงาม <laughs> ออนซอนฝีมือเจ้าของเพิ่นเด้ ก็สิมีช่วงนี้ล่ะค่ะ เมื่อก่อนเนาะค่ะ บ่มีโควิด คนไทยที่บ้านเฮาเนาะค่ะ กะมาผ่านกรมแรงงานเนาะค่ะพี่น้อง มาเก็บผลไม้ป่านะคะ บลูเบอร์รี่ มา นั่นล่ะค่ะ มาผ่านกรมแรงงาน มันก็เป็นการเสี่ยงดวงอีกชนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ได้เลยค่ะว่าปีใดผลไม้ป่าเพิ่นออกน้อยออกหลาย เพราะว่าเพิ่นเกิดเองตามธรรมชาติเนาะค่ะ มันบ่แม่นการปลูกตามไร่ตามสวนเนาะค่ะ การมาก็คือการเสี่ยงดวงเหมือนกันค่ะ ลงทุนค่าใช้จ่าย ค่าเดินทาง ค่าพาสปอร์ต ค่านั่นนี่ แล้วก็ต้องมาหาเข้าป่า ตื่นแต่เช้า เข้าแคมป์คนงานกลับค่ำเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ตกลงกับผู้ว่าจ้างเนาะค่ะ รายได้สิให้กันแบบใด แต่บางคนก็มาในกรณีคือมาเยี่ยมญาติเนาะค่ะ เปรียบเทียบอย่างเจ้ยเนาะค่ะ ถ้ามาแบบส่วนตัว เชิญมาแบบส่วนตัว บ่ได้ผ่านกรมแรงงานเหมือนกับคนไทยกลุ่มอื่นๆ นะคะ เจ้ยมีพี่มีน้อง เจ้ยก็สิเอาพี่เอาน้องเจ้ยมาค่ะ มาในการวีซ่าเยี่ยมญาติเนาะค่ะ ก็สิอยู่กินพักกินอยู่นำเจ้ยเนาะค่ะ ก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ แต่ลักษณะกลุ่มพี่ๆ คนไทยนะคะ ที่เพิ่นมาผ่านกรมแรงงานก็สิมีค่าใช้จ่าย มีการดำเนินการอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ อย่างเจ้ยเองกะ เจ้ยกะ หลังจากทำงานหรือวันหยุดเนาะค่ะ เจ้ยก็เป็นแค่พนักงานเอ็กซ์ตร้าในช่วงซัมเมอร์เนาะค่ะ เพราะว่าเจ้ยเองเรียนหนังสือ ว่าสิว่าก็คือ เจ้ยกะเข้าป่าค่ะพี่น้อง หารายได้ก๊อกๆ แก๊กๆ ไป 5 บาท 10 บาทค่ะพี่น้อง ปีที่แล้ว เจ้ยกะมีรายได้จากการเข้าป่า บ่ได้เข้า 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ ว่างก็ไป ว่างจากงาน ว่างจากเรียนหนังสือก็เข้าป่า เงินขายเห็ด เงินขายผลไม้ ผลไม้ป่า เบ็ดเสร็จแล้ว ตีเป็นเงินไทยเจ้ยก็ได้อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทค่ะ ไปบ้างบ่ไปบ้าง 40,000 50,000 นะคะ ตีเป็นเงินไทยบ้านเฮาแล้ว ถ้าคนเฮาขยันเนาะค่ะ ถ้าเฮาขยัน จากมีอาชีพประจำอยู่แล้วนะจ๊ะ มีอาชีพประจำ ก็ถือว่าเป็นการหารายได้เสริมนะจ๊ะพี่น้อง จากอาชีพประจำเฮา จากงานหลักเฮา เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดที่เจ้ยเฮ็ดนะคะ เจ้ยบรรจุใส่ถุงกระดาษเนาะค่ะ มันเป็นถุงกระดาษ ถุงละ 1 กิโลค่ะ ได้ 6 กิโลเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปส่งลูกค้าแล้วค่ะพี่น้อง อยู่หมู่บ้านใกล้ๆ กัน อยู่ซอยละแวกเดียวกันนี่แหละค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้อง เจ้ยเอามาส่งบ้านลูกค้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถอยตูดเข้าไปในบ้าน ถอยตูดลง เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า ส่งเรียบร้อย ส่งของเรียบร้อย กลับบ้านกันเลยจ้า ได้ออเดอร์มาพี่น้อง ได้ออเดอร์หมากบลูเบอร์รี่ เจ้ยได้เบอร์มา แต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีเวลาไปเก็บให้เพิ่นหรือเปล่า เพิ่นสั่งมาทั้งหมด 60 ลิตรค่ะ บลูเบอร์รี่ ผลไม้ป่านะคะ 60 ลิตร นี่คือออเดอร์มาแล้ว แต่ยังบ่มีเวลาค่ะพี่น้อง เราลุ้นกันค่ะว่าสิมีเวลาไปเก็บไปหามาให้เพิ่นบ่ 60 ลิตร กลับบ้านค่ะพี่น้อง ส่งของเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านค่ะ